สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์ วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็ตามภาพประกอบเลยนะครับ <laughs> สภาพแต่ละรูปนะโอ้โหเละตุ้มเป๊ะแต่ละเละตุ้มเป๊ะนะ อย่างกับเกิดแผ่นดินไหวระดับสิบริกเตอร์ก็ไม่ปานเนี่ยโอ้ย จะว่ารื้อโครงสร้างมาสร้างใหม่ แต่ก็ดูนี่ดูแต่ละรูปดิมันวางก้อนหินแต่ละชิ้นเนี่ยมันเกะกะมั่วซั่วไปหมดไม่เหมือนคนที่จะเอามาประกอบใหม่เลยทีเดียว <laughs> เหมือนกำลังรื้อแล้วก็เคลื่อนย้ายหินไปที่อื่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเอ้ยมันเอาไปขายหรือเปล่าหรือเอาไปประกอบกับปราสาทหินที่อื่นหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็คิดคิดไว้เพราะ ผมจำได้ว่าเนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเขาพระวิหาร เมื่อก่อนเนี่ยมานานมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ เกี่ยวกับคลิปแบบประมาณเนี้ยเออสภาพในตอนนั้นเนี่ยมันก็แย่ แย่เหมือนกันครับแต่ไม่แย่เท่าตอนนี้นะเออ คือตอนนั้นก็แย่แล้วแต่อันเนี้ยโคตรแย่เลยนะครับผม <laughs> คือคลิปนั้นน่าจะหลายปีผ่านมาสัก สองสาม ปีที่แล้วใช่ปะจำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ผมก็เห็นคนไทยบางคนนะเข้าข้างเขมรว่าพวกเขากำลังซ่อมบำรุงอยู่เขารื้อออกมาซ่อมบำรุง เออ <laughs> แต่สภาพมันแบบ <laughs> มันหนักหน่วงมากๆครับผม <laughs> แล้วดูจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันหนักกว่าเดิมอีกเนี่ยมันซ่อมยังไงของมันเนี่ยฮะ เฮ้ย <laughs> ไอคนที่เข้าข้างเขมรตอนนั้นเนี่ยใช่คนไทยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันมีพวกเนียนไทยเข้ามาพิมพ์ไทยกันอย่างมากมายนะครับ คือรู้สึกเสียดายนะครับแล้วก็สมเพชคนเขมรจริงๆนะครับที่ได้โบราณสถานที่โคตรจะสวยอันดับต้นๆของวัฒนธรรมขอมไป ครองแล้วเนี่ยแต่ผลปัจจุบันอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ผมมั่นใจว่าเขมรแม่งแบบ มันประกอบคืนไม่เป็นแน่นอนนะผมมั่นใจเลยว่ามันประกอบคืนไม่เป็นนอกจากให้คนนอกเข้ามาช่วย <laughs> ไอ้ที่มันอยากได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันอยากได้เส้นแบ่งเขตที่ ตามที่มันอยากได้นั่นแหละเออไอ้ปราสาทหิน มันมันไม่ได้สนใจอ่ะเพราะว่าพวกนักการเมืองของพวกมันอ่ะมันรู้ดีแก่ใจว่าวัฒนธรรมขอมเนี่ย ไม่เคยเป็นของพวกมันอยู่แล้วมันไม่มีความรู้รักษาอยู่แล้วแต่มันก็นั่นแหละบิดเบือนได้สำเร็จหลอกคนในชาติจนเชื่อเต็มอกเต็มใจไปเต็มที่แล้วนะว่าไอ้วัฒนธรรมเนี่ยเป็นของเขมรโบราณวะซัน <laughs> เอาละครับเราลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับหลังจากเห็นสภาพของเขาพระวิหารในปัจจุบันแล้วเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไรบ้างไปลองฟังกันเลยไหมครับ มาถึงคอมเมนต์แรกกันนะครับผม เขมรไม่สนใจเรื่องความจริง เพราะลึกๆแล้วรู้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ของตัวเอง สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆคือพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเชิงสัญลักษณ์ วัฒนธรรม หรือทางภูมิศาสตร์ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม แท้จริงแล้วเขมรอาจไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นจริงๆ สิ่งที่พวกเขามุ่งหวังคือการเอาชนะเรา คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ขนาดอังกอร์วัดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเขมร ยังอยู่ในสภาพทรุดโทรม แม้จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกก็ตาม นี่สะท้อนให้เห็นถึงการจัดการที่ไม่เหมาะสม คอมเมนต์ถัดมากันครับ ใครเขาสร้างบ้านเอาบันไดไว้หน้าบ้านคนอื่น คอมเมนต์ต่อมากัน เขมรจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศ ทั้งที่ตอนนี้เนี่ยเป็นหนี้จีนจนล้นเพดาน กลับหันมาอ้างสิทธิ์เหนือเกาะกูดของไทยแทน ถ้าพวกเขาบริหารประเทศดี ป่านนี้ก็คงเจริญไปนานแล้ว แต่โดยผู้นำที่ขาดความสามารถ ทำให้ประเทศตกต่ำและชิบหาย หากประเทศไทยยังปล่อยให้มีรัฐบาลที่ดีแต่หาเสียง ขายฝันหลอกลวงคนที่เชื่อ โดยไม่มีแผนพัฒนาจริงจัง สุดท้ายเราอาจลงเอยแบบเดียวกับเขมรก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อไปกันไปลองฟังกันครับ สิ่งที่เสียไปแล้วอาจไม่สามารถเอากลับมาได้ การยึดติดกับเรื่องเดิมๆอาจทำให้เราเนี่ยเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่เราควรทำคือการหันมามองและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรายังมี วัดโบราณในไทย รวมถึงวัดไทยที่งดงามและทรงคุณค่ามีอยู่มากมาย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ยุโรปเคยให้เงินช่วยเหลือเขมรอย่างต่อเนื่อง มาหลายสิบปี รวมถึงส่งบุคลากรเข้าไปช่วยเหลือในด้านต่างๆ แต่การพึ่งพาความช่วยเหลือแบบไม่มีแผนพัฒนาที่ชัดเจน ทำให้เขมรเนี่ยกลายเป็นประเทศที่ขาดความสามารถในการพึ่งพาตนเอง พอการช่วยเหลือเหล่านี้ลดลงหรือหยุดไป เนื่องจากความเอื่อมละอา เขมรก็เริ่มหันมาใช้วิธีการเคลมทรัพยากรวัฒนธรรม และพื้นที่จากประเทศรอบข้างแทน ไทยโดนเคลมหนักสุด เขมรเจริญยาก คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม น่าเสียดายจริงๆ ที่สิ่งมหัศจรรย์อย่างปราสาทหินโบราณแบบนี้ และมรดกทางวัฒนธรรม ที่คนโบราณสร้างไว้อย่างวิจิตรบรรจง ต้องมาทรุดโทรมเพราะขาดการดูแลและบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม การที่เขมรมุ่งเน้นเพียงการอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ให้ความสำคัญกับการรักษาและอนุรักษ์ให้ยั่งยืน แสดงถึงการมองวัฒนธรรมเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ มากกว่าการเห็นคุณค่าแท้จริงของมัน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกัน พูดได้เลยว่าเขมรเนี่ยขาดความเข้าใจลึกซึ้งในคุณค่าของสิ่งที่ตนเองครอบครอง เพราะไม่ได้เป็นผู้สร้างจริงๆตั้งแต่แรก คอมเมนต์ถัดมากันครับ ลองฟังกันดู มันก็เหมือนลิงได้แก้ว มีของมีค่าแต่ไม่เห็นคุณค่า ปล่อยมันเถอะครับ ศาลโลกตัดสินไปแล้ว แม้จะตัดสินแบบแปลกๆ ก็อย่าไปสนใจเลย แค่ซากหินโทรมๆ บ้านเราเนี่ยมีปราสาทเยอะ สวยกว่า เก่ากว่า และมีคุณค่ากว่า คอมเมนต์ถัดมา อยากได้ อยากเอาชนะจนได้สิ่งที่ต้องการ แต่เมื่อได้แล้วกลับไม่รู้จักการดูแลรักษา ไม่มีทั้งเงินและปัญญา คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ปล่อยวางเถอะ ถ้ามันไม่ใช่ของเราแล้ว ต่อให้พังเหลือแต่ตอ ก็ไม่ไปเที่ยวอีกแล้ว ตั้งแต่มีเรื่อง คอมเมนต์ถัดไป ไปลองฟังกันดู ไม่มีทางขึ้น เพราะทางที่สะดวกอยู่ฝั่งไทย เมื่อเสียสถานที่ไป ไทยก็ปิดทางขึ้น ความคิดเห็นถัดมาครับ ความทรงจำในวัยเด็กที่เคยไปเที่ยว รู้สึกสวยงามและอลังการมาก แต่พอเห็นตอนนี้เนี่ย กลับรู้สึกหดหู่ใจเหลือเกิน ความคิดเห็นถัดไป พวกเขาสนใจแค่ค่าเข้าชม แต่ไม่คิดจะดูแลมัน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ สิ่งของจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับเจ้าของที่ครอบครอง และการดูแลรักษาอย่างแท้จริง คอมเมนต์ถัดไป เคยไปตอนเด็กๆ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นน่ะสวยมาก และได้ซื้อรูปปั้นเขาพระวิหารจำลอง เป็นของที่ระลึก แต่ในปัจจุบันก็เหลือแต่ของที่ระทึกแล้วนะ โอ้ดูสภาพดิ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฟังกันดูครับผม เคยขึ้นไปถึงสุดๆ มันเป็นหน้าผาหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด คนขายอึ่งเต็มเลย สมัยก่อนประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ ลองฟังกันนะครับผม ศาลโลกได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่ส่งปราสาทที่สวยงามให้ชาวเขมร คอมเมนต์ถัดไปกันครับ อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเลย มาใส่ใจดูแลรักษาของที่เรามีให้ดี เพื่อให้มันคงอยู่คู่แผ่นดินตลอดไปดีกว่า คอมเมนต์ต่อมากันครับ การที่คุณให้ความสำคัญและความรักต่อปราสาทโบราณ นั้นแสดงถึงความเคารพในมรดกทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนานของเขมร พ่อมึงอะกูกำลังสมเพชมึงต่างหากล่ะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม สิ่งที่เขมรอยากได้จริงๆ คือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศ เพราะมันมีมูลค่ามหาศาลกว่าเขาพระวิหารเยอะ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ถ้ารัฐบาลชุดนี้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และมองในมุมที่กว้างกว่านี้ การใช้เงินจำนวน ห้าพัน ล้านบาท ไปซื้อพื้นที่เขาพระวิหารที่เสียไปกลับคืนมา อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเยอะ เมื่อเทียบกับการทุ่มเงินไปกับซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งบางครั้งผลลัพธ์อาจไม่เป็นไปตามคาดหวัง จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม มันคงจะขายให้ง่ายๆอ่ะ จากนั้นก็มีคนมาตอบคนนี้ครับผม มันก็ไม่แน่นะครับ รัฐบาลมันอาจหิวเงิน ดูจากข่าวอะ ตอนนี้ก็เห็นวิ่งไปอเมริกา วิ่งไปซาอุดิอาระเบียไปขอเงินเขาเนี่ย <laughs> คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ศาลโลกคงตกใจ ถ้ารู้ว่าเขมรได้เขาพระวิหารไปแล้ว สภาพโบราณสถานเป็นเช่นนี้ ผู้ที่ตัดสินให้เขมรได้มันไป ยังมีชีวิตอยู่กี่คนกัน สาธุขอให้เหลือศูนย์คน และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยครับ ไม่ควรไปขึ้นศาลโลกตั้งแต่แรก ควรใช้ทหารปิดล้อมเลย จะจบเร็วกว่า ไม่มีใครสนใจสองประเทศนี้หรอก เออ ผมเห็นด้วยนะ คือทำไมรีบไปศาลโลก เห็นไหม อิสราเอล รัสเซียเขาก็ไม่อยากจะไปศาลโลก แล้วก็ไม่มีใครบัง- บังคับได้ เออ ผมมั่นใจว่าเขาก็ไม่ได้สนใจพวกนี้เข้ามาสักเท่าไหร่นะ เออ แม้ไอ้เขมรจะเป็นลูกน้องฝรั่งเศสก็ตาม ฝรั่งเศสมันก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอก แต่มันแบบเหมือนมันดีลไว้อะ อยู่ดีก็รีบไปจังวะ จะรีบไปไหนเนี่ย ฮะ ทั้งที่ไทยกำลังได้เปรียบ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม โอเค คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ โอ้โห <chuckles> เขาก็คงเห็นแล้วแหละว่า ไม่ควรไปอยู่ในมือของเขมรเนี่ย มันทำให้โบราณสถานที่ดูยิ่งใหญ่อลังการบานเพอเนี่ย กลายเป็น <chuckles> แท่งหินตอไม้อะไรเละเทะตุ้มเป๊ะในภาพประกอบนะครับผม โอ้ยเสียดาย มันสวยจริงๆนะ เป็นทิวทัศน์มันดีแล้วก็วางจัดวางออกแบบเนี่ยมันดีมาก ถ้าเห็นภาพเก่านะ แต่ตอนเนี้ยสภาพ สภาพ <chuckles> โอ้ย มันทำอะไรลงไปนะ ผมมั่นใจว่ามันประกอบขึ้นไม่เป็นหรือว่าหินหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย หลายชิ้นแน่นอน มันเอาอะ มันอาจจะเอาไปสร้างอย่างอื่นแล้วก็เป็นได้นะ เพราะว่ามันนานแล้วอะ มันไม่ประกอบคืนสักทีเนี่ย มันทำอะไรอยู่ก็ไม่แน่ใจนะ เสียดายเฉยๆที่ผมพูดถึง <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ของเราอะ อยู่ในมือมันนะ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย หรืออยากให้ทำคลิปอะไรนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม โอเค คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ